สวัสดีท่านผู้ฟังนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการทันโลกวิทยาศาสตร์ออกอากาศทางสถานีวิทยุจุฬา หนึ่งร้อยเอ็ดจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ทุกวันเสาร์เวลาประมาณ สิบนาฬิกาถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ผมอาจารย์ดรชวทัศน์ธนูสิงห์เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้นะครับ วันนี้นะครับจะมาพูดถึงงานประชุมนะครับที่ทางคณะวิทยาศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเป็นเจ้าภาพนะครับ ซึ่งจะจัดขึ้นในเดือนพฤศจิกายนนะครับ ก็คืองาน เอ่อ เอส ที ที ห้าสิบเอ็ด นะครับ หรือ The fifty-first International Congress on Science Technology and Technological Based Innovation นะครับ ระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสาม พฤศจิกายนนะครับ หรืองานวทท นั่นเองนะครับ ซึ่งในปีนี้ก็คือคณะเราเป็นเจ้าภาพนะครับ แล้วก็แน่นอนครับ วันนี้นะครับเราได้รับเกียรติจากท่านคณบดีคณะวิทยาศาสตร์นะครับ ศาสตราจารย์ดรประณัฐโพธิยราช มาพูดถึงงานประชุมในปีนี้กันครับ ก็สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ
ครับ ก่อนอื่นเลยก็อยากให้อาจารย์ลองเล่าให้ฟังหน่อยครับว่างานประชุมวทท หรือ เอส ที ที ห้าสิบเอ็ด เนี่ยเป็นงานประชุมอะไรมีวัตถุประสงค์เกี่ยวกับอะไรครับ
ต้องเรียนว่างานวททเนี่ยถ้าถ้านับจากครั้งนี้ครั้งที่ห้าสิบเอ็ดแต่อันนี้เป็นชื่อใหม่เนาะไม่ใช่ชื่อใหม่ชื่อที่เพิ่มเติมมาแต่ก่อนเรียกกันว่าวททพอเกิดขึ้นมาครั้งที่ห้าสิบเอ็ดก็แน่นอนว่ากลับมามากกว่าห้าสิบปีแล้วนะครับในสมัยนั้นก็จัดโดยสมาคมวิทยาศาสตร์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับก็มีการจัดประชุมวิชาการในสมัยห้าสิบปีที่แล้ว ก็เป็นเรื่องใหม่เนาะสำหรับสำหรับ นักวิชาการที่จะมาทำการประชุมกันโดยเฉพาะในประเทศไทยนะครับก็เริ่มมีการจัดขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็พัฒนาการขึ้นมาเรื่อยๆจนกระทั่งเราปรับมาเป็นการประชุมจากระดับชาติมาเป็นระดับนานาชาตินะครับก็ใช้ชื่ออย่างที่อาจารย์บอกนะครับ
ครับ
Science and เป็นเป็นเทคโนโลยีแล้วก็ Technology Based Innovation ด้วยนะครับก็นับเป็นครั้งที่ห้าสิบเอ็ดแต่ว่าเดิมก็มีการเปลี่ยนแปลงจากการประชุมระดับชาติมาณวันนี้นะครับถือว่าเป็นการประชุมระดับนานาชาติครั้งสำคัญของประเทศนะครับซึ่งจะมีมหาวิทยาลัยต่างๆเนี่ย หมุนเวียนผลัดเปลี่ยนกันนะครับเป็นเจ้าภาพร่วมนะครับกับสมาคมวิทยาศาสตร์แห่งประเทศไทยครับ
อย่างอย่างปีที่แล้วเป็นมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ใช่ไหมครับ
ปีที่แล้วเป็นมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับใช่ครับ
ปีปีนี้เลยมาเป็นจุฬา
ปีนี้ก็ ใช่ครับปีนี้เนี่ยมีความพิเศษก็คือ จริงๆในวโรกาสแรกก็คือการที่กรมสมเด็จจะมีได้มีพระชนมายุครบเจ็ดสิบพรรษานะครับทางสมาคมก็อยากจะจัดการประชุมเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระองค์ท่านนอกจากนี้ที่พิเศษนะครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังก็อาจจะได้ยินมาบ้างแล้วปีนี้เราเฉลิมฉลองห้าสิบปีความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีนนะครับ
ครับ ครับ
ก็เป็นอีกหนึ่ง เขาเรียกว่าเป็นหนึ่งหมุดหมายหนึ่งซึ่งเป็นปีที่พิเศษมากๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะครับปีนี้เป็นปีที่คณะวิทยาศาสตร์เนี่ยก่อตั้งมาครบเก้ารอบหรือว่าหนึ่งร้อยแปดปีนั้นประจวบเหมาะกันหลายๆอย่างนะครับที่ทางคณะวิทยาศาสตร์จุฬาก็เลย รับเป็นเจ้าภาพร่วมนะครับร่วมกับสมาคมวิทยาศาสตร์แห่งประเทศไทยครับ
เรียกว่าปีนี้ใหญ่จัดงานใหญ่แน่นอนครับ
ใช่ครับงานใหญ่ครับก็อยากให้มา จริงๆก็คืออยากให้มาร่วมกันเยอะๆนะงานงานอย่างนี้เนี่ยผมว่าหนึ่งปีมีครั้งหนึ่งเพราะว่า เดี๋ยวนี้มีการประชุมหลายอย่างแต่ส่วนมากก็จะเป็นงานการประชุมที่อาจจะเฉพาะทางหรือว่าอะไรต่างๆคราวนี้แนวโน้มของวิชาการวิจัยทางด้านวิทยาศาสตร์เนี่ยมันมัน มันเคยแตกยอด diversify ออกไปแต่วันนี้มันเริ่มกลับมาคือ diverse ไปมากๆเริ่มจากมี integration การที่มีโอกาสมาฟังการประชุมวิชาการที่มีความหลากหลายเนี่ยผมคิดว่าจะทำให้เกิดไอเดียนะครับในการพัฒนาสิ่งใหม่ๆได้มากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น ความเฉพาะของเราก็คือเรามี session ต่างๆจำนวนมากนี้มากจนอาจจะจำไม่ได้นะต้องไปติดตามในเว็บไซต์นะครับ
ครับ ก็จริงๆผมรอดูธีมงานปีนี้เนาะนะครับ ก็จะเห็นว่ามันมีตั้งแต่เรื่องของคอสมอสเป็นดูจักรวาล มีเรื่องของควอนตัมจนไปถึง global biodiversity ซึ่งแปลว่ามันมีตั้งแต่สิ่งที่มันดูใหญ่มากๆเลยเป็นจักรวาลของเรารวมไปถึงสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเราอย่างความหลากหลายทางชีวภาพ ซึ่งอย่างที่อาจารย์บอกอาจารย์ปณัฐบอกว่ามันมีหลาย session มากใช่ครับ
ครับ
ทีนี้เอ่อ นี้งานของเราก็คือจัดในวันที่ สิบเอ็ด ถึงสิบสามพฤศจิกา
สิบเอ็ดถึงสิบสามใช่ครับสิบเอ็ดเช้าเอ่อสิบเอ็ดในช่วงเช้าจะเป็นพิธีเปิดนะครับโดยเอ่อกรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีก็ทรงพระกรุณาเสด็จท่านเป็นองค์ประธานในพิธีเปิดนะครับ ในวันที่สิบเอ็ดครับ
ครับ ซึ่งเหมือนงานของเราก็จะจัดในคณะ
ใช่สิบเอ็ดสิบเอ็ดแล้วจัดหอประชุมเพราะฉะนั้นเรารับผู้ที่สนใจนะครับนะได้จำนวนไม่อั้นนะครับหลายพันกว่าคนก็มาร่วมได้นะครับในพิธีเปิดของเราซึ่งเพราะว่าจะเป็นไฮไลท์เป็นการบรรยายที่เป็นไฮไลท์ด้วยนะครับ
วิทยาศาสตร์ของเรา ทีนี้เราเราเราพอมี บอกได้ไหมครับว่ามีมีการบรรยายของมี keynote สำคัญสำคัญมาบ้างไหมครับ
ครับ ครับก็ ครับแน่นอนครับ keynote ที่สำคัญที่สุดในปีนี้นะครับก็คือเอ่อเป็นกรมสมเด็จพระเทพนะครับซึ่งเอ่อทรงพระกรุณาเป็นเอ่อพระราชทานเอ่อบรรยายนำนะครับในในพิธีเปิดนะครับเอ่อซึ่งจะเป็นแนวโนแนวจะเป็นการเล่าเรื่องว่า หลังจากที่เราสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตกับประเทศจีนแล้วเนี่ยสิ่งสำคัญสิ่งที่ที่ที่ท่านได้ทรงสนับสนุนมาโดยตลอดก็คือการ สร้างหรือว่าแสวงหาความสัมพันธ์แล้วทางด้านวิทยาศาสตร์นะครับระหว่าง นักวิทยาศาสตร์ของไทยแล้วก็นักวิทยาศาสตร์ของจีนนะครับวันนี้ถ้าเราไปดูจีนเนี่ยก็เป็นต้องเรียกว่าเป็นมหาอำนาจในทางวิทยาศาสตร์ ประเทศหนึ่งเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นเรื่องต่างๆที่อย่างในธีมเนาะเรื่องดาราศาสตร์นะครับหนึ่งใน keynote เนี่ยก็จะเป็นองค์กรดาราศาสตร์ของจีนที่มีการส่งดาวเทียมนะครับซึ่งเขาจะให้โอกาสเรา ส่งพวก อุปกรณ์หรือเครื่องวัดต่างๆขึ้นไปด้วยนะครับเรื่องของควอนตัมปีนี้ปีนี้เนี่ยเป็นปีที่ยูเนสโกประกาศให้เป็นปีควอนตัมสากลด้วย
ครับ
นะครับเพราะนั้นควอนตัมเนี่ยเป็นเรื่องที่ เป็นเทคโนโลยีที่ทุกคนหลบเลี่ยงไม่ได้และก็กำลังจะก้าวเข้ามานะครับในชีวิตประจำวันแต่ทั้งหมดทั้งปวงเองสิ่งที่มันส่งผลกระทบก็คือส่งผลกระทบกับเรื่องของ biodiversity หรือความหลากหลายทางชีวภาพนะครับโดยเฉพาะประเทศเราเองหรือประเทศจีนเนี่ยมันก็จะมีส่วนที่คล้ายกันหรือเหมือนกันแล้วก็ต่างกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นในการทำงานร่วมกันในเชิง biodiversity เนี่ยก็มีมากหรือว่าเราทำงานร่วมกันเช่นเราจะมีกลุ่มนักวิจัย ที่ไปขั้วโลกใต้นะครับเราก็จะนั่งเรือตัดน้ำแข็งมีเรือตัดน้ำแข็งของประเทศจีนซึ่งซึ่งเพิ่งมามือเยือนประเทศประเทศไทยไปนะครับชื่อเรือเสื่อหลงสองนะครับซึ่งเอ่อซึ่งเป็นเรือที่มีนักวิจัยไทยเนี่ยเราไปที่ขั้วโลกใต้ร่วมกับนักวิจัยของจีน
ครับ
จริงๆมีทุกปีนะครับที่ที่เราลงไปที่ขั้วโลกใต้แล้วก็ไปขั้วโลกใต้เนี่ยไม่ได้ไปเจาะน้ำแข็งดูเฉยๆเนาะเราไปดูในเรื่องของสิ่งมีชีวิต
ครับ
เพราะว่ามันเป็นแอเรียที่ มีความหลากหลายชีวภาพเนี่ยไม่เหมือน กับบ้านเรานะครับแล้วก็เชื่อมโยงว่า มันกำเนิดเป็นโลกและจักรวาลยังไงทั้งหมดผมว่าทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยมันมีความเชื่อมโยงกันเพราะเราถ้าเรารู้เรื่องของสิ่งมีชีวิตแล้วก็ตอบได้ว่าโลกและจักรวาลเกิดขึ้นยังไง นะครับควอนตัมเป็นเบสิกพื้นฐานนะครับซึ่งซึ่งเป็นเรื่องใหม่เนาะซึ่งผมอยากเชิญชวนมาฟังว่าควอนตัมมันทำอะไรได้บ้างนะครับจริงๆเราเคยมีซีรีส์ก่อนๆของรายการที่เราพูดถึงเรื่องควอนตัมมาบ้างแล้วนะครับย้อนกลับไปฟังได้นะครับ
ครับ ครับ ก็มีมีจากอาจารย์จากฟิสิกส์เขาก็พูดถึงควอนตัมนะครับ
ครับ
ทีนี้เมื่อกี้อาจารย์พูดบอกว่าเชิญชวน หลายท่านให้มางานนี้จริงผมอยากรู้ว่านอกจากแบบนักวิชาการอย่างพวกเราอย่างอาจารย์อะไรเงี้ยมี บุคคลที่สนใจสามารถที่จะเข้ามาได้
ได้เลยครับคือในงานของเรานอกจากมีเอ่อ session ต่างๆเนาะผมผมมีเรามี session ปกติก็คือฟิสิกส์เคมีชีวะคณิตศาสตร์แล้วก็เอ่อ
ครับ
agriculture แล้วยังมี session พิเศษต่างๆซึ่งบางอันเนี่ยมีความจำเพาะมากเลยนะครับซึ่งน่าฟังมากๆเช่น สำคัญอันนึงก็คือความสัมพันธ์ไทยจีนอันเนี้ยน่าไปฟังมากว่า
ครับ
ระหว่างที่ผ่านมาเนี่ยไทยกับจีนเนี่ยเราทำอะไรร่วมกันบ้างแล้วมันก่อให้เกิดผลกระทบ ที่ยิ่งใหญ่มากมายแค่ไหนนะครับในเรื่องของความสัมพันธ์ของไทยจีน เรื่องของเออแล้วก็มีเรื่องของอุตสาหกรรมหลายอุตสาหกรรมเลยนะครับเพราะฉะนั้นบาง session เนี่ยผู้บรรยายก็ไม่ใช่นักวิชาการก็จะเป็นเอ่อบริษัทอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องแล้วก็ใช้วิทยาศาสตร์หรือเทคโนโลยีเนี่ยในการพัฒนา นะครับเอ่อนอกจากการบรรยายในเชิงวิชาการแล้วเนี่ยก็จะมีบูธนิทรรศการนะครับของ
ครับ
เอ่อบริษัทต่างๆ เช่นบริษัทเครื่องมือที่จะเอาเครื่องมือมาให้ดูว่าณวันนี้มันมีความก้าวหน้าในเรื่องของเครื่องมือต่างๆไปยังไงบ้างนะครับ แล้วก็มีนิทรรศการของโครงการในพระราชดำริของเอ่อกรมสมเด็จนะครับ มีนิทรรศการที่แสดงผลงานวิจัยของคณะวิทยาศาสตร์ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นงานนี้นะครับใช้พื้นที่ในคณะวิทยาศาสตร์ซึ่งมีอยู่พอสมควรนะครับ ก็สามารถจะเข้ามาร่วมได้นะครับ สามารถจะ เข้าร่วมทั้งถ้าเกิดนักวิชาการอาจจะเข้าร่วมแบบที่ส่งผลงานมานำเสนอหรือท่านอื่นๆที่สนใจเนี่ยก็จะสามารถลงทะเบียนเข้ามาเป็นผู้เข้าร่วมประชุมได้เช่นกันครับ
ครับ ครับ ซึ่งตอนนี้นะครับเราก็เปิดรับผลงานเปิดรับ abstract เข้ามาอยู่นะครับ จริงๆคือ
ครับ
deadline คือสิ้นเดือนนี้นะครับคือกรกฎาคมสามสิบเอ็ดกรกฎาคม
สิ้นเดือนนี้ครับ ใช่ครับก็ ก็ตามสะดวกนะครับ บางท่านบอกว่าอยากจะ มาเล่ามาฟังมาแชร์เนาะผมคิดว่าการไปประชุมวิชาการเอ่อมันเป็นการเอ่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน
ครับ
แล้วก็มาดูว่าคนอื่นทำอะไรอยู่บ้าง ท่านอาจจะส่งมาเป็นบทคัดย่อหรือว่า abstract เพียงอย่างเดียวก็ได้นะครับ น้องๆในมหาวิทยาลัยปโทอยากจะใช้จบอาจจะส่งมาเป็นเอ่อ paper ฉบับเต็มก็ได้นะครับนะเป็น proceedings ครับ
proceeding ประมาณนั้นใช่ไหมครับ
หรือเราบอกว่าอยากจะเอ่อมากกว่า proceeding เป็นการตีพิมพ์ แล้วก็มีวารสารที่รองรับอยู่ สองสาม เล่ม ซึ่งซึ่งเป็นวารสารที่อยู่ในฐานข้อมูล Scopus ครับ
ครับ เมื่อกี้อาจารย์พูดถึงงานนิทรรศการเราจะไปจัดที่ศาลาพระเกี้ยวใช่ไหมครับ
ใช่ครับ งานทั้งหมดเอ่อเอ่องานพิธีเปิดมันก็มีเล่าให้ฟังแล้วว่าจะอยู่ที่หอประชุมนะครับ
ขอขอขอประชุม
หลังจากพิธีเปิดเนี่ยเราก็จะย้ายมาที่อาคารมหามงกุฎนะครับที่คณะวิทยาศาสตร์ แต่ว่ากลางวันนะครับ เราจะมีนิทรรศการมีโปสเตอร์ ต่างๆนะครับ อยู่ที่ศาลาพระเกี้ยวก็เดินข้ามมานิดเดียวนะครับ ประมาณสักห้าสิบเมตร
ครับ ทีนี้ พอถามว่ากลุ่มเป้าหมายแล้วเนาะมีทั้งไม่ว่าจะเป็นบุคคลทั่วสนใจทั่วไปนักวิชาการนะครับนิสิตนักศึกษาก็สามารถที่เข้าร่วมได้ใช่ไหมครับ
ครับ
ซึ่งพอได้นักเรียนก็ได้เพราะเหมือนผมเห็นว่ามี
นักเรียนก็ได้นะนักเรียนก็ได้ครับ
session เกี่ยวกับเรื่องของ
ใช่ครับเราใช่เรียกว่าวาย
งานโครงงาน
อาร์ เอส เอส กับเจวาย
ใช่ครับ
อาร์ เอส เอส คืออย่าง Writing Star of Science นี่ของน้องปตรีเนาะ แล้วมี เจ วาย อาร์ เอส เอส เป็นของนักเรียนมัธยมนะครับ น้องจะมา pitching งานวิจัยที่น้องทำตอนมัธยมนะครับ แล้วก็จะมีการเอ่อมีรอบตอบคำถามซักถามอะไรกันอย่างนี้นะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าเป็น session หนึ่งที่เป็นไฮไลท์สนุกมากนะครับ เพราะว่าน้องๆเก่งมากขึ้นเรื่อยๆ เรามาดูว่าน้องคนรุ่นใหม่ๆเนี่ยนะครับ มีความเก่งในทางวิทยาศาสตร์แค่ไหนครับ
ครับเพราะจริงๆคือในปัจจุบันเนาะก็มีนักเรียนมัธยมมปลายมาทำโปรเจกต์ซึ่งบางโปรเจกต์ผมคิดว่าแบบ
ใช่ครับ
แบบดีมากดีเลยใช่ครับ
ดีเลยดีเลยดีเลยครับ ดีเลยก็
ซึ่ง
แล้วเขาเป็นโอกาสให้เขาได้หัดเนาะ เพราะว่าการนอกนอกอันนี้มันเป็นเอ่อสิ่งที่ผมคิดว่านักวิทยาศาสตร์จะต้องการสนับสนุนก็คือว่าทำอะไรแล้วเนี่ยต้องสื่อสาร ให้ให้ให้สังคมรู้เนอะว่าตัวเองทำอะไร เพราะฉะนั้นเขาก็จะถูกหัดว่าถ้าพูดกับที่ชุมชนเขาจะพูดยังไงให้น่าสนใจ กรรมการที่มาจากหลากหลายจะทำยังไง จริงๆมันมีอีก symposium หนึ่งที่น่าสนใจคือเรื่องของการสื่อสารวิทยาศาสตร์นะครับ
อันนี้
ซึ่งนี้ทำกับอพวช
ออพวช
นะครับก็เป็น
ครับ
session ที่น่าสนใจครับ ปีที่แล้วเราเริ่มเป็นปีแรกที่เชียงใหม่เนาะก็มีผู้สนใจจำนวนมากเลยนะครับ การสื่อสารวิทยาศาสตร์ออกไปให้ให้ ให้สังคมตระหนักรู้ถึงการเอาวิทยาศาสตร์ไปใช้ในการพัฒนาอย่างยั่งยืนเนี่ยนะครับ ผมคิดว่าตรงนี้เนี่ยเป็นอีกประเด็นสำคัญหนึ่งที่วิทยาศาสตร์จะไม่อยู่ในห้องแลบอย่างเดียวแล้วนะครับมันจะสร้างผลกระทบกับการใช้ชีวิตของเรายังไงบ้างครับ
ครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคือบางทีคนทั่วไปอาจจะ เข้าไม่คิดว่าวิทยาศาสตร์เป็นสิ่งที่เราเข้าไม่ถึงนะต้องใช้ความรู้เยอะในการที่จะรู้เกี่ยวกับศาสตร์ใดศาสตร์หนึ่งแต่จริงๆแล้วเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยเรามีนักสื่อสารทางวิทยาศาสตร์ที่เราช่วยย่อยความรู้ทางวิทยาศาสตร์ให้คนทั่วไปเนี่ยฟังได้ ง่ายขึ้นแล้วก็เข้าใจได้มากขึ้น
ใช่ครับ ใช่ครับ แล้วเราก็พยายามจะเอ่อนำมานำเสนอเนาะให้ให้อยู่ในเอ่อรูปแบบที่น่าสนใจนะครับ
ครับ
จริงๆก็คอยติดตามได้เนาะหลังจาก เอ่อเอ่อเอ่อโฆษณาแฝงเนาะหลังจาก <laughs> วรทก็จะมีงาน Night Museum เนาะมีงานประจำของของคณะวิทยาศาสตร์นะครับ
ครับ
ก็จะเป็นรูปแบบของการสื่อสารวิทยาศาสตร์อย่างหนึ่งเนาะ
ใช่ครับ
นะครับ แต่ผมคิดว่าเดี๋ยวช่วงที่การประชุมเนี่ยเราอาจจะมีการเปิดพิพิธภัณฑ์เนาะท่าน
เปิดเปิดแน่นอนครับ
อ่าท่านที่สนใจมาประชุมแล้วช่วงไหนเอ่อยังมีเรื่องไม่ตรงใจเนี่ยมาเที่ยวที่พิพิธภัณฑ์สถานธรรมชาติวิทยาของเราได้นะครับ ก็ก็เป็นพิพิธภัณฑ์ที่ตอนนี้ติด top สิบ ในหลายๆ categories บ่อยๆนะครับ ก็ดูได้โดยอาจารย์ชวทัศน์นะครับ
<laughs> ครับ ก็จริงๆแล้วนอกจากพิพิธภัณฑ์สถานธรรมชาติวิทยาครับจริงๆเราก็มีพิพิธภัณฑ์พืช
ครับ
ครับศาสตราจารย์ดรเกษมสุวัฒพันธ์พิพิธภัณฑ์ธรณีแล้วก็พิพิธภัณฑ์เทคโนโลยีทางภาพ
ครับ ครับทางภาพนี้น่าสนใจมากนะครับ
นะครับก็มี
มีกล้องเนี่ย ที่ท่านถ้าท่านได้มีโอกาสเข้าชมเนี่ยนั้นเป็นหนึ่ง หนึ่งในสิบของของกล้องที่เรามีอยู่เรามีปริมาณมากกว่านั้นนะครับ แต่ว่า collect มาตั้งแต่สมัยที่เราไม่มี iPhone ถ่ายรูปเนาะ เราจะถ่ายรูปยังไงนะครับ ก็ก็ในในวันนั้นเนี่ยคณะก็เอ่อจะเตรียมพร้อมที่จะต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้ามาเอ่อไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการฟังบรรยายหรือการเข้ามาเยี่ยมชมภายในคณะวิทยาศาสตร์นะครับ
ครับซึ่งนี่แหละคณะเราตอนนี้คือเราเตรียมพร้อม
ครับ
ถ้าท่านมาตอนพฤศจิกาเนี่ยเราคณะเราน่าจะใหม่เอี่ยมมากเลยเพราะตอนช่วงนี้เราเราก
ก่อสร้างก่อสร้างทุกแห่งครับกำลังเร่งให้ทันเอ่อต้อนรับทุกท่านนะครับ
่อสร้าง ครับ
เข้ามาที่คณะวิทยาศาสตร์ครับ
ครับบางทีพอเข้ามาปุ๊บอาจจะเฮ้ยแปลกตาไปจากเดิมเพราะตอนนี้เราเปลี่ยนแปลงน่าจะหลายหลายส่วนอยู่
ครับผมครับ
นะครับ แต่ รับรองว่าพฤศจิกานี้ก็คือใหม่พร้อมแน่นอนนะครับ
ครับพร้อมครับ <laughs> ครับ
ทีนี้เอ่อ อันนี้ จากงานประชุมอย่างเงี้ยครับแสดงว่ามันเป็นการประชุมที่ทำให้เราเนี่ยได้มาเจอกันแบบได้มาแลกเปลี่ยนกันถึงไม่ไม่ได้ใช้เฉพาะในประเทศบางทีอาจในระหว่าง ต่างประเทศด้วยเช่นกันเพราะว่าในงานเนี่ยก็จะมีนักวิจัยชาวต่างชาติด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ คือนอกจากจีนเนาะอันนี้จีนวันนี้ปีนี้จีนเผอิญจีนเป็นไฮไลท์แล้วก็อาจจะเห็นนักวิทยาศาสตร์ชาวจีนเข้ามาเยอะหน่อยนะครับแต่ว่าจริงๆงานนี้ปกติแล้วเราจะมีนักวิทยาศาสตร์จากทั้งทวีปอเมริกาทวีปยุโรปหรือแม้กระทั่งในญี่ปุ่นเอเชียนะครับก็เข้ามาร่วมงานอยู่เป็นประจำนะครับแล้วก็เอ่อ นำเสนอผลงานที่น่าสนใจเนาะเพราะว่าผมอย่างที่บอกว่าวันนี้การทำงานเนี่ยนอกจากข้ามสาขาแล้วเนี่ยนะครับนะถ้าถ้าเอ่อธีมของปีนี้จะเป็นเอ่อมันมีคำว่า frontier อยู่ในชื่อชื่อธีมเนาะ
ครับ
นะครับเอ่อเรียก collaboration beyond เอ่อ frontier นะครับ
Frontier
frontier มีหลายมีหลายความหมายในในคราวนี้อาจจะหมายถึงความก้าวหน้าในเชิงวิทยาศาสตร์ก็ได้หมายถึงเอ่อเขตแดนซึ่งระหว่างประเทศก็ได้เพราะเราคิดว่าการทำงานร่วมกันนะวันนี้นะครับเป็นการทำงานร่วมกันข้าม พรมแดนของประเทศนะครับเอ่ออยากให้เอ่อเราอยู่ในเอ่อถ้าถ้าเราถ้าเราก้าวเป็นคนเดียวจะก้าวช้านะครับเราก็เราอยากให้ ก้าวไปสู่ความเจริญพร้อมๆกันครับเพราะฉะนั้นก็ได้จะได้ฟังนักวิทยาศาสตร์นะครับจะบอกว่าจริงๆเนี่ยบางท่านเนี่ยมามาเองเลยเนาะเราแทบไม่ต้องจ่ายค่าเดินทางเลยท่านก็อยากมานะครับอยากมาแลกเปลี่ยนในด้านองค์ความรู้ต่างๆนะครับก็เป็นโอกาสดีครับช่วงนั้นอากาศไม่ร้อนแล้วเท่าไหร่ด้วยนะครับโอกาสดีไม่รู้จะไปตรงอาจจะไม่ตรงลอยกระทงเนาะแต่ก็ใกล้ใกล้เคียง
ครับ ใกล้ๆเคียง
ครับ
ครับ จริงก็ยังบอกว่าจริงวิทยาศาสตร์เหมือนเป็นภาษาสากลนะเพื่อทุกพอทุกประเทศเราเราเข้าใจเหมือนในศาสตร์ของวิทยาศาสตร์เราเข้าใจซึ่งกันและกันยิ่งถ้ามาเจอด้วยกันเนี่ยก็คือน่าจะสร้างความร่วมมือต่อไปในอนาคตได้นะครับทีนี้เอ่อ
ต้องครับ
ในงานในนี้ในงานนี้ครับเนื่องด้วยแบบพอเราเป็นเจ้าภาพนี้ปุ๊บแบบเอ่อ เรามีบท หรือว่าในคณะวิทยาศาสตร์ในฐานะเจ้าภาพมีบทบาทอย่างไรในงานนี้และสะท้อนวิสัยทัศน์ของคณะอย่างไรได้บ้างครับ
จะต้องเรียนว่าสิ่งสิ่งสิ่งที่ คณะวิทยาศาสตร์คำนึงถึงมาตลอดคือการพัฒนานิสิตเนาะเรากำลังจะพัฒนานิสิตให้ออกไปเป็นบุคลากรที่มี
ครับ
คุณภาพให้กับ ให้กับสังคมเนาะเพราะฉะนั้นในกระบวนการในการทำงานในครั้งนี้เราพยายามจะให้นิสิตเข้ามามีส่วนร่วมในการทำงานเข้ามาเพื่อเพื่อนิสิตเหล่านี้จะมีโอกาสเห็นบรรยากาศนะครับของการ
ครับ
ประชุมวิชาการ
ครับ
ในในระดับนานาชาติว่าเป็นยังไงเพราะจะบอกว่าสมัยก่อนน้องๆบางคนไม่มีโอกาสเลยเนาะจนกระทั่งเรียนจบปริญญาตรีแล้วปริญญาโทแล้วก็ยังไม่เคยเห็นบรรยากาศแบบนี้อันนี้จะเป็นการเปิดให้เขาเห็นบรรยากาศให้เขาลองทำให้เขามีโอกาสนะครับน้องๆมีโอกาสจะได้พูดคุยกับนักวิทยาศาสตร์ ชั้นนำอันที่สองก็คือเรื่องของงานวิจัยเอง
ครับ
ซึ่งอย่างที่ผมเรียนว่าการวิจัยนะวันนี้เราทำอยู่ในศาสตร์ของตัวเองอย่างเดียวอยู่ในประเทศของตัวเองอย่างเดียวอยู่ในมหาวิทยาลัยของตัวเองอย่างเดียวเนี่ยมันช้ามากมันช้ามากแล้วมันไม่ทันการเปลี่ยนแปลงของโลกนี้ครับ
ไม่ได้ ครับ ครับ
โลกนี้เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วนะครับในเราในฐานะที่มีอีกบทบาทหนึ่งนอกจากการสร้างคนแล้วก็คือสร้างองค์ความรู้เนี่ยจะทำยังไงให้ องค์ความรู้เหล่านี้เนี่ยออกไปช่วยแก้ปัญหาในการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้เร็วขึ้นนะครับอันนี้ผมก็คิดว่าสอดคล้องกับพันธกิจของคณะวิทยาศาสตร์เสมอมานะครับในเรื่องของการจัดการประชุมในครั้งนี้ครับ
ครับ ซึ่งจริงๆแล้วอย่างที่อาจารย์บอกครับ บรรยากาศการงานประชุมวิชาการเนี่ยคือ เอาจริงคือมันทำให้เหมือนว่าเรารู้สึกว่า เอ้ย เป็นแรงบันดาลใจอ่ะ เป็น
ใช่ครับบางทีเรามาฟังเรื่องที่เอ๊ะ มันเออคิดนิดเดียวเองก็ทำได้แล้วทำไมเขาทำได้เนอะบางคนเอ่อ ได้รับรางวัลดีๆเนี่ยบางทีเขาเขามีจุดในการคิดของเขานิดเดียวเองนะครับก็เปิดโอกาสเนาะแล้วเรามาถึงก็เปิดใจเพราะว่ามันก็จะมีโอกาสคือประชุมเราไม่ได้นั่งเวลาประชุมวิชาการมันเป็นบรรยากาศที่บอกว่าที่บอกว่าบอกไม่ได้เนอะเช่นออกมาจากหน้าห้องประชุมมาเบรกกัน ก็มา discuss กันนะครับหรือบางทีไม่มีโอกาสเลยเราเห็นแต่งานเขาอยู่ใน
ใน paper ครับ
paper อ่าวันนี้เราจะได้มาเจอหน้าเขามาเจอตัวจริงนะครับนั้นก็มีโอกาสมาทานกาแฟด้วยกันนะครับมีการมีทั้งบรรยากาศที่เป็นทางการแล้วก็กึ่งทางการอันนี้ครับเป็นบรรยากาศที่
เจอตัวจริง
ทำไม เราถึงต้องมีประชุมวิชาการอยู่เนาะทำไมเราถึงไม่ทุกคนไม่ตีพิมพ์อย่างเดียวเราไม่ต้องมาพูดคุยกันเพราะผมคิดว่าตรงนี้ทำให้การทำงานในเชิงวิทยาศาสตร์นี้ก้าวหน้ามากขึ้นครับ
ครับ เพราะจริงๆคือถ้าเราเจอตัวเขาจริงๆเราพูดเหมือนแบบมันมันพูดได้ง่ายกว่า เราเราไม่เคยเจอเขาบางที
ใช่ครับใช่ครับ บางทีอีเมลมาเขาอาจจะไม่ตอบเนาะ
ครับ
อ่าแต่แล้วถ้าเจอตัวนี้เขาอาจจะตอบคนที่ดังมากๆนะครับบางทีอย่างบางปีเออเรามีนักวิทยาศาสตร์รางวัลโนเบลมาเนี่ยปกติ เขาไม่ตอบอีเมลเราเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดเข้ามาใกล้ๆเราเนี่ยแล้วมาเจอเนี่ยเขาจะคุยกับเราแล้วเขาก็คุยเรื่องที่
<laughs>
เขาเป็นคนคนหนึ่งเนาะเวลาคุยแม้จะเป็นคือเวลาเรามองนักวิทยาศาสตร์รางวัลโนเบลรู้สึกว่าเขาแบบโอ้
ครับ
ดูยิ่งใหญ่เนาะแต่เขาก็มีครอบครัวมีเขาก็จะเล่าเรื่องตอนที่เช่นตอน เอ่อทำไมเขาเอ่อเอ่อ ทำไมตอนได้รับรางวัลเขารู้ตัวยังไงอะไรเงี้ยก็เป็นสิ่งที่ไม่ได้ถูกบันทึกไว้ตรงไหนเนาะก็หรือว่านักวิทยาศาสตร์คนอื่นๆในประเทศอื่นเขามีความยากลำบากยังไงเราอาจจะไม่รู้ เราก็อาจจะรู้ว่าตรงไหนคือโอกาสตรงไหนคือความยากลำบากเผื่อๆเราอาจจะช่วยเขาก็ได้ เช่นความหลากหลายทางชีวภาพในประเทศเราเนี่ยมันมีเยอะมากกว่าในบางที่เนี่ยเราก็อาจจะเป็นบอกว่าเรามาทำร่วมกันเรามี เอ่อ data ตรงนี้เขามี data ตรงนั้นแล้วมันมันมันเติมเต็มซึ่งกันและกันได้นะครับ
มาเชื่อมกันได้ครับ
ใช่ครับ
นี่ก็แบบตื่นเต้นแทนเหมือนว่ามันเพราะว่างานก็หนึ่งก็ใกล้แล้ว
ใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับมันเหลืออีกเดือนเดียวนะครับที่จะส่ง
ครับ
<laughs> ผลงานเข้ามานะครับ
abstract ครับ เพราะจริงๆคือแต่จริงๆคือเราก็สามารถที่จะถ้าไม่ได้ส่ง abstract นะครับ จริงๆคือเราก็
ก็มาร่วมได้ครับมาเข้ามาร่วมได้ครับ
มาร่วมได้นะครับซึ่งจริงๆคือ เราเปิดลงทะเบียนจริงๆ คือตอนนี้ก็คือเปิดลงแล้วใช่ครับจนถึงถ้าไม่ได้ส่งผลงาน
ก็เปิดแล้วครับใช่ครับใช่ครับ ตอนนี้เป็น Early Bird นะมีมีเขาเรียก
ใช่ครับตอนนี้เป็น
rate rate Early Bird อยู่ถึงประมาณกันยาใช่ไหมครับ
Early Early Bird นะครับ ถึงสิบ กันยาครับ Early Bird
ถึงสิบกันยาครับก็ก็มีเรามี
ครับ
rate ถ้าถ้าท่านเป็นสมาชิกสมาคมวิทยาศาสตร์นะครับก็จะได้
ครับ
rate ที่เอ่อประหยัดกว่านะครับแล้วก็ก็ในในจริงๆสมาคมก็อยู่ในคณะวิทยาศาสตร์มาตั้งแต่เริ่มก่อตั้งนะครับก็อยากจะจะบอกว่าตรงนั้นเป็นสมาคมที่ไม่แสวงไม่แสวงหาผลกำไรแล้วก็ต้องการจะโปรโมทให้วิทยาศาสตร์เนี่ยเป็นเครื่องมือหรือว่ากลไกในการขับเคลื่อนประเทศนะครับสมัยก่อนจะมีหนังสือถ้าเด็กๆต้องหนังสือชื่อวิทยาศาสตร์เนาะ
ครับ ผมอาจจะไม่ทัน <chuckles>
เป็น อ่าใช่ครับเป็นหนังสือ magazine ชื่อวิทยาศาสตร์นะครับเอ่อตอนหลังๆก็ทำเป็นออนไลน์เนาะช่วงนี้ก็เป็นออนไลน์นะครับก็ให้ความรู้เราเน้นให้ความรู้ในเชิงที่เอ่อเป็นเรียกว่าแก่ประชาชนทั่วไปนะครับก็เอ่ออีกอันนึงในในสมาคมที่ทำก็คือถ้าถ้าถ้าท่านเห็นข่าวการไปประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ของเด็กมัธยมเอ่อหลายโครงงานเนี่ยนะครับผ่านมาทางสมาคมวิทยาศาสตร์เพราะเราจัดประกวดทุกปีแล้วก็เราก็จะใช้อาจารย์จากหลายๆมหาวิทยาลัยนะสมาคมวิทยาศาสตร์เนี่ยมีอาจารย์จากหลายหลากหลายมหาวิทยาลัยเนี่ยมาช่วยกันทำงานก็จะโค้ชน้องๆเหล่านี้จะสังเกตว่าเราอ่ะได้รางวัลแทบทุกปีเนาะเพราะว่ากว่าจะได้เนี่ยเราไม่ได้ปล่อยให้น้องเขาเอ่อคิดเองทั้งหมดนะครับเราก็ช่วยดูทริคบ้างว่าเขาจะ
ครับ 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 ครับ
present ยังไงหรืออะไรยังไงแล้วก็เราก็จะมีการส่งอาจารย์ของเราเนี่ยไปเอ่อช่วยเหลือดูแลในระหว่างการแข่งขันน้องๆเหล่านี้นะครับนี่ก็เป็นอีกบทบาทหนึ่งของสมาคมวิทยาศาสตร์เหมือนกันนอกจากงานการประชุมทางนี้เพราะฉะนั้นในในในการประชุมเนี่ยเอ่ออาจจะได้เห็นโครงงานที่ได้รับรางวัลของของนักเรียนในแต่ละปีด้วยแล้วโครงงานเหล่านี้เนี่ยน่าสนใจมากๆนะครับเขาเป็นน้องมัธยมเนาะแต่ก็ทำโครงงานได้ก็อย่างที่บอกว่าไปประกวดได้รับรางวัลระดับโลกก็มีนะครับก็เป็นโครงงานที่เอ่อบางครั้งเป็นเรื่องใกล้ตัวมากเลยนะครับแล้วก็แล้วก็ผมเชื่อว่าแทบทุกโครงการที่ชนะเลิศในต่างประเทศเนี่ยเราได้เพราะเราสามารถเอาเรื่องใกล้ตัวในชีวิตเราเนี่ยมาเอ่อทำเป็นเรื่องวิทยาศาสตร์ได้นะครับเอาแน่นอนความความหรูหราทางด้านเครื่องมือเราอาจจะไม่สู้คนอื่นเนาะแต่ผมคิดว่าเรื่องความคิดเด็กไทยเนี่ยสู้เขาได้แน่นอนครับ
ครับ ครับ ซึ่งจริงๆเราก็เรทราคามีราคานักเรียนด้วยนะครับที่ก็คือจะถูกถูกลงกว่าเดิมยังไงก็เราสามารถที่ติดตามได้
ครับ ครับ งั้นก็น้องๆนักศึกษาที่นิสิตนักศึกษาที่ไม่ได้นำเสนอผลงานแต่อยากมาฟังติดตามอาจารย์มามาได้นะครับก็เอ่อถ้าน้องอยู่ในกรุงเทพก็เดินทางสะดวกเนาะที่เราเราก็นั่ง
ครับ
เอ็ม อาร์ ที ก็ได้นั่ง บี ที เอสก็ได้นะครับน้องๆที่คิดว่าจะต้องมาพักอยู่กรุงเทพรอบๆเนี้ยก็พอจะมีหอพักต่างๆที่น้องๆเข้ามาเอ่อพักได้ในละก็มีหลากหลายเอ่อแบบนะครับให้ได้เลือกนะครับ
บี เอสก็ได้ ครับ ซึ่งตรงนี้เราสามารถที่ติดตามรายละเอียดจริงๆเรามีเว็บเว็บไซต์นะครับก็คือ
มีเว็บไซต์นะครับ
เอ่อ เอส ที ที ห้าหนึ่ง ดอท scisoc นะครับ S C I S O C ดอท O R ดอท T H ซึ่งเดี๋ยวเราจะใส่ลิงก์ไว้ถ้าชมทางผ่าน
ครับ
YouTube ของคณะวิทยาศาสตร์นะครับ
ครับ
ทีนี้มาถึงโค้งสุดท้ายของรายการวันนี้เราคุยกันแบบหลายประเด็นมากเลยเอ่อยังไงเดี๋ยวอยากให้ท่านคณบดีช่วย ฝาก ให้เชิญชวนให้ท่านผู้ฟังมางานวททห้าหนึ่งหรือ เอส ที ที ห้าหนึ่ง อีกอีกทีได้ไหมครับ
ครับก็อย่างที่ได้ทราบนะปีนี้นะครับงาน เอส ที ที ห้าสิบเอ็ด นั้น เป็นการประชุมวิชาการนานาชาติที่ ประกอบขึ้นด้วย โอกาสพิเศษหลายโอกาสนะครับทั้งเฉลิมฉลองวาระเจ็ดสิบพรรษาของพระชนมายุของกรมสมเด็จพระเทพนะครับทั้งห้าสิบปีความสัมพันธ์ไทยจีนแล้วก็หนึ่งร้อยแปดปีของการสถาปนาคณะวิทยาศาสตร์นะครับคณะวิทยาศาสตร์เองตั้งใจที่จะทำการประชุมนี้เนี่ยให้เป็นการประชุมที่ดีที่สุดนะครับ ทั้งในเชิงขององค์ความรู้ใหม่ที่จะเกิดขึ้นนะครับทั้งในเชิงของความร่วมมือนะครับทั้งในระดับ นักวิจัยไทยนะครับหรือว่านักวิจัยต่างประเทศนะครับแล้วก็อย่างที่บอกนะครับน้องๆนะครับที่อยู่ในวงการนะครับเดี๋ยวนี้เราเข้าวงการตั้งแต่เป็นนักเรียนนักศึกษานะครับก็เชิญชวนครับลองมาดูว่าถ้าการประชุม วิชาการในระดับนานาชาติเนี่ยนะครับหน้าตา การพูดคุยเป็นยังไงนะครับเพราะว่าจะบอกว่าการเอ่อทุกแทบทุก session เนี่ยจะเป็นภาษาอังกฤษก็มี session ที่เป็นภาษาไทยบ้างเนาะนะครับเพราะฉะนั้นมาฟังนะครับนะแต่ว่าเวลาออกมานอกห้องถ้าไม่อยากจะพูดภาษาอังกฤษก็ยังพอพูดภาษาไทยได้นะถ้าน้องๆไปต่างประเทศนี่ต้องพูดภาษาอังกฤษตลอดเนาะแต่ว่านี้เราเราเปลี่ยนโหมดได้แต่ในในห้องนะครับก็จะเป็นการประชุมนานาชาติเพราะว่าเราจะมี
ครับ ครับ
เอ่อ invited speaker หรือว่า keynote speaker จำนวนมากซึ่งมาจากต่างประเทศนะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะ ใช้ภาษาอังกฤษเป็นเป็นภาษาในการที่เราเอ่อใช้กันเป็นหลักในในการประชุมครับ
ครับก็นี่ก็คือต้องเซฟปฏิทินไว้เลยนะครับก็ สิบเอ็ดถึงสิบสาม พฤศจิกายนนะครับที่คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับก็ย้ำอีกทีนะครับก็คือ Abstract ถ้าสมมติจะส่งผลงานเข้ามานำเสนอนะครับก็เดทเอ่อวันสุดท้ายที่จะส่งได้คือ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับแล้วก็สามารถติดตามข่าวต่างๆได้ทางเว็บไซต์ เอส ที ที ห้าหนึ่ง ดอท เอส ซี ไอ เอส โอ ซี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอชนะครับก็วันนี้นะครับรายการทันโลกวิทยาศาสตร์หมดเวลาลงแล้วครับพูดเร็วมากนี่ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณท่านคณบดีคณะวิทยาศาสตร์
ต้องครับ ครับขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ศาสตราจารย์ดอกเตอร์ปณัฐ โพธิยราชมากๆครับก็ก็
สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีท่านผู้ฟังทุกคนนะครับก็ยังไงรอรอติดตามนะครับว่า รายการทันโลกวิทยาศาสตร์เนี่ยจะมี ข้อมูลหรือมีนวัตกรรมใหม่ๆหรือว่ามีเนื้อหาเพราะเราคิดว่าน่าในงานประชุมอย่างนี้จะมีซิมโพเซียมต่างๆด้วยอาจจะมีอาจารย์นะครับมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของซิมโพเซียมที่เกิดขึ้นในงานนี้ก็ขอให้ติดตามชมนะครับก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับ